โอเคครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในช่อง Let Me Talk นะครับ ก็เป็นช่องของปั้นนะครับ ก็คือปั้นก็เคยไปแจมกับช่องผมก็คือช่อง One Piece Story ก็เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาคุยเรื่องตัวอย่างนะครับ trailer ของ SpiderMan No Way Home นะครับ ก็เป็นภาคที่ 3 ของ Spider-Man ที่ Marvel เอามาทำนะครับ ก็คือที่ทอมฮอลแลนด์เป็นปีเตอร์พาร์เกอร์ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะตัวอย่างกันว่ามันจะมีอะไรที่เราพอรู้บ้าง หรือว่าอาจจะเป็น Easter egg ที่เขาแฝงมาใน trailer นะครับ ปั้นมา เรามาดูก่อนว่าทำไมปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยต้องไปหาด็อกเตอร์สเตนหรือหมอแปลก
ใน part แรกเลยเราก็จะเริ่มย้อนไปภาคที่แล้วเนาะมันก็จะภาคที่แล้วมันจะพูดไว้ว่าไอ้มิสเตอริโอจะเป็นมันก็เป็นคนที่ได้เปิดโปงในส่วนของ identity ของ Spider-Man หรือก็คือปีเตอร์ปาร์เกอร์นั่นเองก็พอทีเนี้ยมันได้เปิดเผยแล้วอ่ะมันก็ทำให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์แม่งก็ใช้ชีวิตยากขึ้นเนาะมันก็ทำให้ไม่สามารถปีเตอร์ปาร์เกอร์ไปไหนมาไหนได้ในส่วนตรงเนี้ยปีเตอร์ปาร์เกอร์มันก็เลยคิดว่าไปขอความช่วยเหลือจากไอ้หมอแปลกดีกว่าเอ้ยน้อยๆอ่ะมันก็ไม่ใช่แค่ตัวมันเองเพราะว่ามันก็เดือดร้อนถึงคนอื่นด้วยไงรอบๆตัวมันอ่ะ มันก็คงไม่อยากให้คนอื่นมาต้องแบกรับความไม่สบายใจของตัวเองด้วยและไม่สบายใจของคนอื่นด้วยมันก็จึงต้องไปขอความช่วยเหลือจากด็อกเตอร์สเตนนั่นเอง
ก็เราจะเห็นว่าเหมือนหมอแปลกเนี่ยจะไปยุ่งกับเวลาอีกแล้วใช่ไหม หรือว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับเวลาแต่เป็นเรื่องของ multiverse ซะมากกว่า
ก็เขาจะยุ่งกับเวลานั่นแหละฮะเอออาจจะมองว่าเป็นเวลาอาจจะเป็น multiverse ก็ได้เนาะว่า อาจจะให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์คนนี้ไปอยู่อีก multiverse หนึ่งที่แบบไม่มีใครจำได้ว่าเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์อะไรประมาณนี้ก็ได้หรือเปล่า
อ๋อ เอออันนี้น่าสนใจแฮะ
เออคาถามันอะเออมาจากคาถาอาจจะมองในสองแง่คืออาจจะเป็นการแบบย้อนเวลาไปลบหรือว่าอาจจะเป็นคาถาที่แบบเปลี่ยนไปเป็น multiverse อื่นที่ไม่มีใครจำปีเตอร์
อ่า ก็แบบสมมุตินะสมมุติว่าปีเตอร์ไปหาหมอแปลกเสร็จหมอแปลกไล่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วพอแบบเปิดประตูออกมานอกบ้านหมอแปลกแล้วแบบมันกลายเป็นอีกโลกหนึ่งที่ทุกคนก็อาจจะรู้จักปีเตอร์ก็คือเพื่อนป้าเมย์หรืออะไรเงี้ยรู้หมดแต่ว่าคนอื่นก็ไม่รู้แล้วว่าเขาเป็น
ใครรู้จักสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนถูกไหมใช่ไหมประมาณนี้ป่ะอันนี้ก็
ถูก โลกที่ไม่มีใครรู้เป็นสไปเดอร์แมนก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นโลกนั้นแบบ
อืม
ในปกติแล้วมาเวลมันก็มีการตั้งชื่อโลกพวก Earth แล้วก็ตามด้วยตัวเลขอะไรจีบาบาบาไปอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งใน Earth จุดๆ
อ่า
ตามนั้นที่แบบเป็นซึ่งเป็นโลกที่ไม่มีใครจำปีเตอร์ปาร์เกอร์ได้เอ้ยไม่ใช่ไม่มีใครจำสไปเดอร์แมนได้
อ่า อ่า
แต่ใครจะรู้จักปีเตอร์ปาร์เกอร์อะไรประมาณนี้
ถ้าใช่นี่ ก็น่าจะแต่เราเดามาเวลเราไม่เคยเดาถูกอะเอาจริง <laughs> ยาก
เออใช่มันก็
ยากจัด
อันนี้จะเป็นทฤษฎีเออแค่คิดแค่ว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่ง multiverse หรือเปล่าที่เขาอาจจะพยายามมันเป็นคาถาที่เปิด
อ่า
multiverse หนึ่งหรือเปล่าแต่พอทีเนี้ยคาถาเปิด multiverse หนึ่งอะมันอาจจะไปเปิดอีกหลายหลาย multiverse ทำให้มันรวนแล้วแบบ
ไอ้พวกตัวร้ายมันก็โผล่มาใช่ไหม
มันผิดตาม เออมันผิดตามที่ด็อกเตอร์สเตรนคิดมันทำให้มันมีตัวร้ายมาจาก
อ่า อ่า
multiverse อื่น
เพราะด็อกเตอร์สเตนก็ยังไม่รู้เลยว่าเปิดแล้วมันจะมีอะไรตามมาผลที่ตามมาถูกต้องปะ ก็มีด็อกเตอร์ออโตปุสใช่ไหมหรือว่าด็อกออกจากสไปเดอร์แมนเวอร์ชันโทบี้
ๆได้ด็อก
แล้วก
แล้วก็ที่
็
confirm มีด็อกออกแล้วก็มีไอ
อิเล็กโต
ไอ ตัวเขียวหรือกอบบินแล้วก็อิเล็กโตรนั่นเอง
อืมอืมอืม ก็อิเล็กโตนี้จากของแอนดูใช่
ใช่ของภาคของเวอร์ชันแอนดรูเป็นภาคสองเลยนะย้ำว่าภาคสอง
เวอร์ชันแอนดู The Amazing The Amazing Spider-Man ส่วนไอ้พวกมันจะมีพวกแบบมองไม่ชัดใช่ป่ะว่ามันเป็นตัวอะไรไอ้ไม่แน่ใจว่าเป็นเวนอมหรือว่าไอ้ลิซ่าถูกไหม
อืม อืม
อืมแต่ดอกออกมาตอนจบนี่คือเซอร์ไพรส์จัด
อืมก็เป็นฉากที่เขาน่าจะเรียกเสียงฮือฮาดีเหมือนกันในฉากนี้เพราะว่า
อืม อืม โหคลาสสิกอะใช้คำว่าคลาสสิก
มันก็มันเป็น
น่าจะได้
เรื่องที่เราดูมาตั้งแต่เด็กๆว่าแบบเออเนี่ยด็อกออกมันคือ look แบบนี้เลย look นี้
เออเราใช้นักแสดงเดิม
ส่วนไอ้เวนอมเป็น look ไม่ใช่เวนอมหมายถึงว่าเป็นไอ้อะไรนะไอ้
กอบบิน
ชื่ออะไรนะไอ้ตัวกอบบินก็เป็นแบบ look นี้
กินกอบบิน มันอาจจะเข้ากับไอ้ที่หมอแปลกบอกว่าอะไรนะ
มันบอกว่าเป็นคนที่ใช้สองชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืมอืมอืมใช่ไหม
มันก็ต้องดูว่าความหมายตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วในหนังมันจะสื่ออะไรแต่มันยังไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่ามันเป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะกำกวมมากๆเลย
ใช่ใช่แล้วมันมีบอกด้วยว่ายิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งอันตรายมากเท่านั้นก็เหมือนว่าอยู่ผิดที่ผิดทางคนละโลกคนละ world คนละ Earth อะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็เป็นไปได้อาจจะว่าอาจจะเป็นคาถาที่ส่งตัวเองไปอีก world หนึ่งแล้วทำให้มันเกิดโกลาหลหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้โลกโลกโลกต่างๆมันเกิดโกลาหลแล้วอาจจะมันเปิดช่องโหว่ระหว่างมิติเข้ามาแล้วมันมิถูกมิแต่ละมิติอาจจะดูดเข้าหาซึ่งทำให้เกิดความปั่นป่วนระหว่างมิติหรือเปล่าอันนี้ก็มันก็เป็นทฤษฎี
เออ อืม ก็มาเวลจะเล่นอะไรก็น่าดูหมดแหละตอนเนี้ยแล้วมัน
ซึ่งใน detail ตรงเนี้ยผมว่าเขายังปล่อยมาไม่หมดอ่ะมันเป็นของที่แบบมาเวลเขาปล่อยมาได้หมดดี
โอ้มันไม่ปล่อย ไม่หมดอยู่แล้วไม่งั้นจะดูอะไรในโรงอะ <laughs> เอ้ยจะดูอะไรในหนังอะ
ไม่มันก็มี เรื่องแบบเพื่อจะดึงดูดคนอ่ะมันปล่อยของหมดเกือบหมดเลยไงเหลือของไว้หน่อยเดียว
โอ้แค่นี้ แค่นี้ก็โอ้โหอยากดูกันทั่วโลกแล้วปล่อยมาทีนึงเนี่ยถูกไหมจักรวาลอื่นจะมาโผล่ด้วยไหมเวอร์ชันโทบี้กับแอนดูเนี่ย
ก็มีความเป็นไปได้ที่ว่ามันจะโผล่ก็อย่างที่บอกคือมันไม่ได้บอกว่าจะโผล่หรือไม่โผล่แต่ว่าถ้าคิดในเชิง
แอนดูกาฟิล
sense น่ะสมมติว่าหนึ่งหนึ่งเจอกับหกหกเอ้ยห้าสี่หรือห้าหรือหกหรือเจ็ดตัวร้ายมันก็คงไม่ค่อย work ถูกไหม
หมายถึงว่า
มันก็คงต้องมีมากกว่าตัวดีแหละ
หมายถึงว่าถ้าทอมฮอลแลนด์สไปเดอร์แมนคนเดียวบวกกับห้าตัวอย่างนี้ก็ไม่ไหวถูกป่ะห้าหกตัว
ถูกก็ต้องมันต้องมีคนมาช่วยอยู่แล้วแต่จะเป็นใครอาจจะเป็นสไปเดอร์แมนเองหรืออาจจะเป็นฮีโร่ตัวอื่นก็ต้องรอดู อาจจะเป็นสไปเดอร์แมนเองอาจจะเป็นในแบบในเวอร์ชันของเวอร์อื่นหรือว่าในเป็นในส่วนของฮีโร่ตัวอื่นที่เข้ามาช่วยอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงเพราะว่า
อืม เพราะว่า
ฮีโร่นั้นไม่ฝั่งฮีโร่นั้นไม่มีใครปรากฏออกมาเลยยกเว้นสไปเดอร์แมน
เพราะใน trailer เนี่ยเราก็เห็นแต่ว่าปีเตอร์มีชุดนู้นชุดนี้แบบเต็มเต็มใช่ยังไม่เห็นแบบฉากโดนอัดแล้วชุดขาดอะไรพวกนี้เลยเพราะ เทคโนโลยีมันจะล้ำไปแล้วอะพวกนาโนเทคโนโลยีแบบชุดเกราะไอรอนแมนอะไรประมาณนี้ไหม ใช่ที่มันแบบชิงชิงชิงแล้วก็มาใส่อย่างไวเลย
อ่าใช่เพราะว่า โทนี่สตาร์เป็นคนมอบเทคโนโลยีนี้ไปให้ก็คือเพื่อไปให้ปีเตอร์เป็นคน
เออ
custom ชุดเนาะ
เออมันคืออะไรนั้น
ก็เป็นไปได้เพราะมันเหมือนกับมันมี
อืม
spoil ของเล่นที่เขาเรียกว่าอะไร spoil ของเล่นออกมาว่ามันจะมีสไปเดอร์แมนชุดดำซึ่งอาจจะเป็นชุดที่เขา craft ขึ้นเองก็ได้หรืออาจจะเป็น
อ่า
ชุดที่มาจากมัลติก็ได้อะไรอย่างนี้
น่าสนใจ โอเคมีอะไรอีกไหม
ก็อย่างที่บอกคืออย่างมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกันเพราะว่าอย่างในอิเล็กโทรก็มีการเปลี่ยนสีไปที่เรียบร้อยถ้าตามที่เข้าใจก็คืออิเล็กโทรก็จะปรับเป็นสีตามในเวอร์ชัน comic หรือก็จะเป็นประมาณในเชิงสีเหลืองมากกว่าสีฟ้าซึ่งเคยเอามาใช้ในAmazing Spider-Man ภาค2
หมายถึงแบบสี
ที่มันล่มๆมัน
อ๋อสีตัวละครสีสายฟ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าใน The Amazing มันสีฟ้าใช่ไหมสายฟ้าเขาอะ
ใช่
แล้วพอมาภาคนี้ก็อาจจะเป็นสีเหลืองหรือจะมีอะไรอีก
ใช่ ก็คลิปมันไม่มันยังปล่อยเนื้อหาไม่หมดผมก็คงพูดได้แค่เนี้ยแล้วก็
อืม
ถ้าใครมีอะไรอยากให้ทำเรื่องอื่นก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับแล้วเดี๋ยวพวกผมก็จะพยายามมาหาข้อมูลในส่วนตรงนั้นแล้วมานำมาเล่าให้เพื่อนๆมานั่งฟังกันนะครับก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ